คุณธรรมนำชีวิตสู่ความก้าวหน้า จริยธรรมมีคุณค่าสร้างความสุขสันต์คุณธรรมอยู่ในใจตลอดกาล จริยธรรมคือการกระทำความดี
โรงเรียนครนพิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร มีเนื้อที่ 102 ไร่ ตั้งอยู่เลขที่ 94 หมู่ที่ 4 ตำบลครน อำเภอสวี จังหวัดชุมพร เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2566 จำนวน 288 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 23 คน โดยมีนายโชคชัย สุขแก้ว ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนครนพิทยาคม นางสาวรณิฐา หนูภักดี ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนครนพิทยาคม โดยโรงเรียนครนพิทยาคม ได้เริ่มโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ เมื่อปีพ.ศ. 2554 และสมัครเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนได้พัฒนาให้เกิดความต่อเนื่องและต่อยอดเพิ่มขึ้น จนได้รับการประกาศผลการตรวจสอบของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ความมีวินัย ความพอเพียง จิตอาสา และความรับผิดชอบ โรงเรียนครนพิทยาคม ได้ดำเนินการยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว โดยมีตัวชี้วัดแต่ละด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนครนพิทยาคม มีความสะอาด บรรยากาศร่มรื่นสวยงาม มีความปลอดภัย มีสถานที่ในการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมคุณธรรม เช่น ลานบุญลานธรรม และมีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม คือวัดต่างๆ ภายในชุมชน มีแผนพัฒนาคุณธรรม โครงการกิจกรรมด้านคุณธรรมที่เป็นระบบอย่างต่อเนื่อง มีการประเมินและสรุปรายงาน และนำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้ดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ มีการกำหนดพฤติกรรมเชิงบวกและคุณธรรมในการแก้ปัญหา กำหนดกิจกรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการจัดทำวารสาร เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมทั้งภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียน กับหน่วยงานภายนอก และกับองค์กรทางศาสนาต่างๆ โรงเรียนผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ในปีการศึกษา 2566 ในระดับ A โรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชน และได้รับรางวัลด้านคุณธรรมในระดับภาค ด้านที่ 2 ผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม มีกระบวนการบริหารงานที่เป็นระบบ บริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใสเป็นธรรม สามารถตรวจสอบได้ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติ ด้านที่ 3 ด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม มีการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีความสามารถในการเป็นวิทยากรคุณธรรม สร้างเครือข่ายทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ และนำผลงานไปจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูในโรงเรียน ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคล หน่วยงาน หรือองค์กรภายในและภายนอกสถานศึกษา ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการดำเนินงาน โครงงานคุณธรรม นำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้จากโครงงาน และมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ นักเรียนมีการประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และได้รับการยอมรับจากชุมชนและได้รับรางวัลต่างๆ จัดตั้งกลุ่มชุมนุมตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรม ขยายผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรม ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน จากการจัดกิจกรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ทำให้นักเรียนในโรงเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐเพิ่มขึ้น และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้